สแปงลองครับนุ้ย
เส้นทางเฮ มันอยากไปดึงรถแน่
โอ้ยมาเรากินข้าวเพื่อน้องจะดี
ข้าวแรง ไม้
เจียวกลมหน่อย
กระซับ
ครับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิดคุณสุคนเนาะทักทายสบายดีตอนแรงๆเด้อพ่อพี่น้องตอนแรงๆมื้อนี้กะ แม่น้องจะดีกะ สิได้ลงไปอันดำหน้าซอยน้าสาวนะคือน้าสาวกะน้อง ของอีแม่พ่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องจะดีกะยังทันแล้วนะพ่อพี่น้องเพราะว่าหน้านั้นกะผลหากะเศร้าตกมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยหากะเศร้าตกมื้อนี้นะ กะน้ำกะทะละลง แล้วกะทันได้กากาเมิดพ่อพี่น้อง หน้ากะบิลงไม่หลายละกาบีพ่อพี่น้องเอ้ย หน้าบ้านบึง กะหน้านี้กะพ่อแซมอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยน้ำลงละกาป้าโต วางหลายขนาดเลยพี่น้อย <laughs> พอกมันเปื่อยกะหลายนะน้ำโทมดำละพัด น้ำโทมพ่อพี่น้อยสามสี่มือเนาะ กากะจนเปื่อยเลยเดี๋ยวแม่น้องจีดีถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ ลงมาดำมุนิกะสแป้งก็ลงมาซอยพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสแป้งเพิ่นสแป้งกับแม่
สวัสดี มาเอาแห้งในนี่ได้
สงสัยเพิ่นน่ะ มาเอาแห้งบ่
มาเอาแห้งแม่สะพอน
ยันมาซอย
ไปดำหน้าดงซอย
<laughs> สแป้งเพิ่นยังหน้าดงเพิ่นได้หน้าหลายเนาะ
อะไรเป็นกุ้งดอก
อืมการในสาวเป็นกีบงามลิ้นน้อยสาว มันสแป้งเพิ่นลกมื้อเช้านี่ละนี่นะ พอไปได้ลงน้ำข้าวเจ้าพ่อพี่น้อยมื้อเช้านี่ อยู่ซักเคิงนะ ซักเสื้อผ้า สาวแม่แล้วก็ น้องชาย สามคนเท่านั้นค่อยนะ เขาทั้งเลิกก็ ลงมาแล้วก็โซนเขาเจ้าอันเอาลงเท่าเดียวพ่อพี่น้อย
ว่าอยู่แคบนี่กว่าเด้อ
<laughs> อยู่แคมบ่ อยู่ไหมซะ
เอาไงเอาเลย
บ่บ่บ่
เอาเลย
เอาแล้วนี่แล้วมันเป็นยาม
ไม่แน่เบิ่งนี่นะขาวที่นี่นะแพงเลย
โอ้เป็นกีบคักเนาะ
เออ
งามจะได้กาย
กล้างามดิ
มันจะเป็น
เอาช้านั้นลงให้มันนะเอาอีก
เบิ่งคลิปแม่จะดีนะที่เอีกที่เบิ่งเช่นนั้น เบิ่งสิแล้วนะ
เป็นเพิ่นค่อยละแป้งน่าจะง่าย
เบิ่งอัน เบิ่งคลิปอัน แม่จันดีดูเบิ่งคลิปแม่จันดีดู
เพิ่นจะเบิ่งเจ้าเพิ่นจะเบิ่งพี่เจ้านั่น เพิ่นเยอะเบิ่งผู้จ้า
ครับ
แต่โหเนาะเบิ่งมีส่งกะทิน้อยเพิ่นแน่
เพิ่มดิบแน่ ดิบเอามายาวก็มีลูก
เย็นนะ
จะแรงแดดนอเช้า
ตอนนี้มีแดดปะเลยบ่
เช้านี่คือคุ้มเลย
แดดตอนไทยก็
ตอนเที่ยงเที่ยงเช้านี่นะ
มันก็มีกระโปรง
โทษวันนั้นก็จมว่ารีบช่วงนี้ผัดพอดีเนาะแป้งเนาะ
เออ
เอาหกว่าไม่ยาว
ตัว เอ้ย
กล้าให้เออ นี่เท่านี้บอกกล้าน่ะแม่พ่อน
เก็บกา เออ
เท่านี้นะ
น่ะก็ผัน
รู้นะ
คุณ
หาสอกเขาว่าเอาโอ้คุย
เออคุณอียังคุณอี
เพิ่นแน่แล้วแล้ว
คุณก็ยังมีจุกว่ายังอยู่เฮอนึงกู
เพิ่นแน่แล้วแล้วเลยยี่ดอจะ
คอยว่าเท่านี้ได้ยังคุณอี
มีได้เฮตะกร้าบ่ได้
คุณจะใจว่าแม่นพอแล้ว
บ่
กาตะกาใหญ่
ได้เฮตะกร้าบ่
เป็นเป็นแน่
ได้ไหม
เออแน่อยู่ฮะแล้ว ถ้าแจอันนี้แจก้นนี่เลย
ค่ะ
กาค่ะ
คือว่า กาของที่ของที่
ได้ลาก็ได้ลามันเป็นห้า
เดี๋ยวนะ
แม่ไม่จ่อยอะแม่
อันหน้าอันยวนทางเหนือได้ไหมเอ่ย
เอออันนั้นแหละ
เออเข้าไปจับอยู่หั่นน่ะ ไปจับอยู่ล้อหอมกาบ่น่ะ
แล้วหน้าที่มือแล้วมือมือมือพูดนะเด้เพลงอีก
เขาเบะอันทกเด้
พวกกาแฟ
พระเจ้าเขาเบะทงกา
พวกมากิน
แม่มันก็จำหน้าได้ลูกแป้งเอ้ย
ในลาวในไทย
ป้าน้ำสองน้ำสามอีก
จักกันแล้ว ตัวเดียวนี่ก็
โจโลกไปอ่ะ
หาโง่รู้อยู่นะกายรู้อยู่นะ
จำหน้าที่ลูกช่วยไปช่วยไป
เอาลืม นี่เลยนาเลย
หน้าหน้ากว้างแล้วแบบนี้
นาเลยกะเดี๋ยวเออนี่ มีมีชื่อ
อ่าซื้อถึงจักหน้าเดียวอยู่นะ
เอาหน้ากะ
ผักแหวนก็มี
หน้ากะไปเบอร์
ไป
หาโง่บ่เขาว่านี่
รถไปเอา
อ๋อเด้อ
อ้าว
ถึงมาไปหาก็บอกไปเลย
ไปก็เนอะจู
ปิ่นก็ได้
ไม่ใช่แล้วมีแค่ข้าวคนก็มี อืมคือจะ
นี่แม่เจ้าจ๋า
ตั้งเหลวเลย
พอเสือเขียวน้องคุณตัว
ดำมาก็ได้เฮอหนึ่งพอพี่น้อย รถน้ากระโลงนะบัดนี้ หน้าตินบ้านกระโลงหน้าเก้าก็เนาะ
อืม
ว้า
เอาไม้นะนะมาดันก่อน
ต เต็กลงคักบัดนี้เนาะ
โอ้ยแป้งอยู่ก็ดีมันเอามาขึ้นเนาะ
เออ ตอนพ่อคอยอยู่นี่มีเห็นเลยพี่น้อง
ไปไหมหาไม้แม่แม่นหมูนี่ไม่ขึ้นได้ไง
เอาไหมบัดนี้
ไม้ในป้านะไม้นานาไม้เส้นนั่นนั่น
จะคนสองสี่ ห้าหกคน
อืม ไงคือตัวเอ็ดนะไงเล็กนี่ตัวเอ็ดอยู่หน้าดงแบบนี้แล้วตูจนแล้วปีแล้วนี่
ไม่ค่อยลงกูปีป่ะสาว
บ่น้ำมันไม่เคยลงเหิน
นอ
นี่เนาะ
อืม
ปีนี้มันเป็นอะไร
มันฝนเข้ากะละปีนี่มันอั้งตลอดได้แต่ปีแล้วนี่น้ำไม่ได้อั้งเลย
นอ
มันล่มดำโค
แม่นนะ ปีนี้มันมีน้ำมัน
อืม
มันเลยลง ลองนุ้ยสแป้งลองครับนุ้ย
ยันทางเฮ
หาข้างไม่เห็น
นี่นะคือ
ว้าตัวลงคักลงเนาะ
คือที่กูที่จะเดินนี่หน้าคำไฟฮั่นมันจะเฮ็ด
เอ็ดเพลสาว
จริง
เอาพกแว้นขึ้น
อืม เจอพักเวนแหลมคนอ่ะฮะ
ขาดแล้วก็จะละนั้นสาวกะ ขาดมันจะละขึ้นนี่แม่นบ่
ขาด ขาดมันก็พูดเลยนะเอ้ย
บ่ รถนี่ก็ลงแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยนะกำลังหาไม้มางัดขึ้นบัดนี้
ยักษ์ ยกฟงคุณจะได้บ้างโอ้
คอยจะบิก้าไปอันนั้นนะไม่ไงไงไม้
ยก กระลืบ
เพราะว่าแหงค่อยบีพอ <laughs> แหงค่อยน้อย ไปไว้สแป้งจ้า
อันนั้นโสด
หลายคนแล้วพี่น้อง
ต้มหลายเนาะ
น่าเอากันน่า
ได้แล้วมันเป็นผู้ไม่ได้
โอ้
มันทับไปได้สม
ทับไปเฮือบมันขึ้นตามไม้นะคำชอนนะถ้าไม้ช่อนนะช่อนดูพ่อน ช่อนปุ๊บไปหาที่ยังหาไม้ดูอีกกัน
ไม้บีพ่ออยู่
เป็นไรคนเลย
ได้บ่เบด
ยาย เป็นไรคนแล้ว
หาหลายคน
เดี๋ยวเอาระยะ
ดึงไม้ก่อนว่ะไม้ ฮะ ไม้ขาหนึ่งขึ้นหก อยู่ที่นี่
เนี่ยมันทั้งเล็กนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยสบิก้าไปคือพี่น้อง <laughs> ยานยำไม่ดีด <laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวยังปลาดู
กับแหงกับบีพ่อแน่
อืม
ว้าตก
นั่งนั่งนั่งเออนั่งไว้ เออ
เอ็ดเลิกแบบนี้
ไปไป
ได้ชอนไหมเอา
ไปก่อน
ออกก่อนนะ ได้อยู่ดอกว่าจะขึ้นอยู่ดอกนี้เลยได้ล่ะ
อีกนู้นอีกเออ
เออ
ได้อยู่ อึบ
เดี๋ยวก็ มาก่อน
แล้วก่อนวางก่อน
ว่าว่าเปิดไม่เน่น
วางประเด็นแล้ว
เออยกขึ้นล่ะ
ยกพ้นมันได้แล้ว เออ เออ
เออหมูนี่ ยกหมูนี่ หมุนไม้ป้าตัวไม้โว้ยลงปลอม
อ่า
มันก็ตะลึดมันก้าวอ่อนแน่
มันผลิตอ่ะ
มันพลิก
ไปไป
ไ
ไทยนะเบ๊
แต่ยานอะไรพี่น้องอันตรายเลยแบบนี้นะลดลงนะ ป้าก็พ่อพี่น้อง
เพื่อรีบลงไปรอในจุกคุณเนอ
ไม่แป้นยาวๆอันเด้
แม่นแม่นแม่นไหม
เจอได้ถ่ายเตะอะไร
เออไปแม่นเนาะ
ไว้พรน้อยๆเลย
อะไรยัง
ไม่ทันไปไงใช่ไหม
แล้วน่ะก็ลืมหัน ไงใช่ไหมคำชอน
นั่นลงอีแล้ว
แล้วล่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยโหดแหละลูกคุณได้บัดนี้
โอ้ยไม่พรอย่าไปดึงรถเลยนะ
โอ้ ยมาลงคือเก่า
เอาแหละลูกไอ้นั่นไม่พอนขึ้นแม่
ขึ้น
แทงแทงนั่นเนาะ
แข็งจะบละมดนั่น
โอ้ ลงไล่มันลงเพ่งเอวแล้วนะฮะ
มาจองรถรถก็อยู่ลงนำ
ได้แล้วก็หาละ
เอ๊ะจะเจอได้
อย่าไปจ้องได้
เอ๊ะเจอได้
อ๋อใช่
เดี๋ยวนั้นมันลุบลงสาม
ลาดอก อันอัพเพื่อนนี่นะน้อย นี่เลย เด่น อันอัพเพื่อนนี่
เจ้าเลย
ดอนอ้อ
เอออันเล็กอัน สลักนั่น
แล้วก็เอาขึ้นได้แล้วนะพ่อพี่น้องลดลงแม่น้องจะดีกะมาดำเพอนี่ก่อนมานี่ นานาสาวเพื่อนน่ะยังตำเพอ
ไม่ทันกินแล้วเนาะ
ฮะเอาลงทางเลิกก็ลง บางแล้วคนบางๆไปละเขาอีแม่กับอัน พระทอนเพิ่งกะไปเบิ่งกาพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งกาอยู่วันจอมหาดนะเบิ่งนี่นาแม่น้องจะดีนะเพื่อนหน้าน้าสาวนี่ละนี่ดำแล้วละกาพ่อพี่น้อง หมดเลยน้ำเม็ดนะ เพื่อหนองอันนี้นะ ทางเทิงเพื่อนเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย เป้ยมาละกระปึ้งอยู่คอยตะพีกันนะฮะ <laughs> แฟนกันปึ้งอยู่ ขนาดขาดเป็นตุ้ยขีดดินทรายก็ลงมาถมพ่อพี่น้อง อีแม่เพิ่นไปเบิ่งกาถ้าบ้านจอมหาดนะกาเขาเจ้าเลย ดำแล้วล่ะกาเลยเขาเจ้าอ่อนเจ้าเฮ้อพ่อพี่น้องเอ้ยสิไปเบิ่ง ในสาวดำเมื่อวานนี้ก็น้ำซัดแล้วนะสาว โพดเลยพ่อพี่น้อง น้ำเคอน้ำมันอยู่อันห้องอยู่เคอใส่ห้องนะ ทางน้ำนะ ไม่ได้เข้าปีนี้นะ ผลลง แท้ลงว่ามาแตะหกปีอีกผลนะ แต่ก่อนนะผลมาล่าเดือนสิบ เดือนเก้าเดือนสิบผลมา ในเดือนแปด
เดี๋ยวบอก
ต้นไม้ นี่ว่าเก่า นี่เหมือนจริง ฟ้า โอ้แม่ดังไฟนี่ไม่น้องไม่น้อง เดี๋ยวเอ้ยขึ้นจะดี โอ้ยแรกเลยนี่ขึ้นแล้วขึ้นฟ้า ของขึ้นฟ้านะเบลเดี๋ยวก้าอยู่ขึ้นฟ้านะ เดี๋ยวไปก็จะจี้เลย นี่เด้อ
ดำได้อยู่
ดำหน้าแล้วล่ะพี่น้อยก็อัน เพ้อขาดแล้วนะ เพ้อทันละขาดอันนี้นะ แม่น้องจะดีไม่ได้อยู่ดำน้ำน้าสาวนะ แม่น้องจะดีสิไปอันนะพ่อพี่น้อย ไปแซมหน้าก่อนอ้าวกบอยู่เซอ ยังทอเหอนึง ยังเหอนึงนะสาวกับพ่อพี่น้องอ่ะ อันนั้นก็แล้วหมดแล้วนะ กาเสอาจจะบีพ่อกายังสองสี่ห้ามัด ให้เริ่มสอนคำสอนมานี่ กาอีพ่อหน้าเอาคำสอนแค่บ่บีพ่อหน้ากาบีพ่อน้อยเดียวนึง เอ้ยแต่เหอนึง แม่น้องจะดีสิไปอันนั้นก่อนพี่น้อง ไปหน้าก่อนหน้ากะเคอเคอนี่ละนาในสาวกับหน้าอีแม่กะ ไปแซมหน้าก่อน อีแม่เพิ่นเอาก้ามาแต่จอมหาดพ่อพี่น้องก้าเขาเจ้าเหลือนะเหลือเป็นมัดนี่นะ จักจักมัดอีแม่เพิ่นเอามาปั๊บไปเบิ่งน้ำเดียวพ่อพี่น้อง แม่น้องจะดีกะสิแซมหน้าซอยอีแม่เพิ่นนะ มันแซมผู้เดียวพัด มีไหวพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน้าแม่น้องจะดีป้าเสลายขนาด ขนาดพ่อพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ คือ แม่น้องจะดีท่ายเออพ่อพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนี้ละ กระปึ้งอยู่พ่อพี่น้องเด็ก เราจึงได้แก้วพ่อพี่น้อง คันมีแซมนี่ก็เนาะพ่อพี่น้องมันมีได้แก้วนะ ได้แก้วดำน้อยดำเลอ ได้แก้วดำน้อย น้ำเย็บไปหมดละ เฮ็ดหน้าเนี่ยอะไรปีนี้นะ คันหน้ากับผู้พอจะดีปานกะ ตัดเป็นตัดขั้นแล้วพ่อพี่น้องคันมีตัดขั้นกะเข้าเป้ยเฮอนั่นนะ แม่น้องจะดีกะเว้าสีหลายเนี่ยได้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่ารำคาญแม่น้องจะดีเด้อพ่อพี่น้อง แต่จังมัดแม่กานะ
แปดมา
แปดมัด <laughs> กาแก่บ่
แปดมาจะรอพี่น้องไก
<laughs> เมื่อวานนี่กาแม่น้องจะได้ลกกับอันอีแม่ไปคอกามเขาเจ้าหน้าทิศนี่นะพี่น้อง
โอ้โหพี่น้องเอ้ยได้กินข้าวกับพี่นาน
<laughs> เปิดแต่สิได้เนาะแม่เนาะ
โทมไปแล้ว
สิได้เฮ้อสิได้แห้งเฮ็ด ขันจ้างกะพอพี่น้องเอ้ยดีแต่แม่บิมีเงินจ้างเขาเจ้า แม่น้องจะดีดำเองดำมาผู้เดียวนะไม่ได้จ้างเขาเจ้ามาดำน้ำได้พอพี่น้องเอ้ย ขันจ้างเขาเจ้ามาเฮ ดำน้ำนี่กะป้าเป็นแต่สิได้เงินแล้วกะ เป็นแต่สิได้แห้งนะ บรรยากาศตอนแรงๆพ่อพี่น้อง ตอนค่ำๆนะบรรยากาศตอนค่ำๆแม่น้องจะดีกะซอยหน้าสาวกะ ได้สามเฮือได้พ่อพี่น้อง กับแม่น้องจะดีไม่ได้อยู่ท่าดำนะ เพราะว่าน้าเพิ่นยังถ่ายอยู่ท่านคาดนะกากับบีพ่อซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ย กายังเหลือห้ามัดเธออันในสาวเพิ่นดำกับละลุเพิ่นนะ ทางวัดทนเพิ่นกะเฮาไปนึ่งข้าวแล้วนะพ่อพี่น้อง เริ่มแม่ป้านะ
ให้เม็ดนะอันนี้อันนี้
อันนี้ <laughs> กาเขาเจ้าเหลือพ่อพี่น้องขุดว่างามได้ โอ้โหแต่ซื้อป่ะแม่
ว่าจะซื้อบ่ชาวพัน
สาวพันอืม
เออเป็ดมา
สาวพันก็อ้าวมันนี่มีกา สาวพันพ่อพี่น้องแปดมัดนะฮะอีเมอยู่คุณอีนะ แม่เพิ่นไปแซมนะแล้วนี่นะยังห้ามัด มีดนะก็ไม่ได้มาเนาะ
บิดเอาเป็นกำแล้วก็ต้องเอาเพลงก็บิดเอา
กาแก่พ่อพี่น้องจังหวะ
กาแก่อยู่อยู่ดอก
อยู่อยู่ดอกเนาะ
เขียนเนี้ย
เมื่อวานนี่นะ แซมเพอนี่นะ จนทั้งโป่งปุ้งปุ้งจนมืดพ่อพี่น้องกับอีแม่เพิ่นหาเมื่อวานนี่ <laughs> โยกงปึ้งอยู่เนาะแม่เนาะโหดเลย หมดโลดหน้านี้นะ
รู้อยู่ทำไมกับนี่กาพี่น้องเออ
ได้แซมเอา
เอ็ดทางไปก่อหั่นก่อนี่ได้ยุได้ยุ
มันก็เป็นตาดำไหมอยู่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย หามันนี่มีก้าก้าหมดนะ
น้ำเย็ดตายให้แล้ว
เลยแซมเอาก้าเลิงก็มาแซมมาก้าเขาเจ้าอยู่กับนอกกับหน้าก็มาแซมพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยให้แล้ว
น้ำไหลไปพ่อพี่น้องเอ้ยเออน้ำกกน้ำกก เฮ้อนี่กะแซมพ่อซ้ำนี้พ่อพี่น้อย บางหน้าบางตาเขาเจ้า <laughs> พ่อนี่มีก้าพ่อพี่น้องนะนี่ แม่น้องจะดีแซมไปแล้วซ้ำเหอนี่นะ คือว่าแล้วพี่น้องแต่ละเหอแบบนี้เลย ขี้ดินทราย ถมนาคาด ไหลถมเลยนะ เหอนั่นอีพี่น้องคู่เหอมีแม่นทอเหอเดียวได้คู่เหอเลยคู่ขั้นเลย เจินนะคาดนะ พายุเฮาสองมือหลังนี้พ่อพี่น้องป้าดตัวพายุแถวพายุวาจนข้างหน้าแม่น้องจะดีคาด ตัวนี้ก็นะ ตะเว้นกับพ่อพี่น้อง <laughs> ตะเว้นจะตกแล้วเพราะว่าแม่น้องจะดีกับทะละเฮานะ หาแซมหน้าก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย เฮอนี่แซมเพราะซำนี้ก่อนไปหาแซมเฮอใหม่ก่อนมานี้นะ เฮอนี่ก็นักโน่งพ่อพี่น้องแต่ละเฮอกะ เป็นตะเมยเลย นี่ ปุ้งปุ้งปุ้งแล้วพ่อพี่น้อง แต่ละมือกะแบบนี้นะ ดำให้ดำหน้าดำแล้วก็บีแล้วแล้วก็ได้แซมอี น้ำเย็บ โหนี่แต่เคอมักง่ายพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เข้าไปตะให้พ่อพี่น้อง นอนบ่แรงก็นอนบิรับนะกุศนา ผู้ห้องหน้าแม่น้องจะดีนะพ่อพี่น้อย ปีกายนี่นะคนวิลงลายชั้นนี้นะ ปีนี้ คนลงลาย อ๋อตอนนี้กะ <laughs> มืดแล้วนะพ่อแม่พี่น้องทงนี่กะหน้าน้าสาวเพิ่น เขาลานยังไถหน้าอยู่นะเขาน้าสาวก็หักก็เฮาก็ดีพ่อพี่น้อย แม่น้องจะดีกะแซม หน้ากะหมดกาพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยกาเขาอีแม่เพิ่นไปเอาอยู่ทงบ้าน จอมหาดเพิ่นละ แปดมัดพ่อพี่น้องหมดแล้วนะ ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง พอแซมอยู่ดอกอันหน้าแม่น้องจะดีนะ เขาเจ้าแล้วหมดกะเจ้าแล้วหมด กาเหลอเขา เจ้าเฮ้อพ่อพี่น้องเอ้ย กะได้มาดำอีนะ คันเขาไปแล้วกะเขาเจ้าบีเฮอได้พ่อพี่น้องเอ้ย เป็นตะเมยพ่อพี่น้องเอ้ยแม่น้องจะดีนะ หน้าแม่น้องจะดีนะพ่อพี่น้อง เสลายหลีรอนะทงนี่นะมดคูโฮคูขั้นเลย เขาเจ้ากายป้าโตหน้าแม่น้องจะดีลายสีเขาวะ <laughs> สีเหลืองก็มีสีเขียวก็มีพ่อพี่น้องเอ้ย สีเขียวสีเหลือง แต่ เหลืองเหลืองนี่นำกาแก่พ่อพี่น้องเอ้ยมันนี่เป็นเพราะ กาอ่อนๆนะ กาน้อยเขาเจ้าเพอเมื่อวานนี้มาแซบแล้วกะ ยุบพ่อพี่น้อง ตายซ้ำนะ คือว่าไข่ไข่แน่พ่อพี่น้องแซมแล้วผัดเฮอนี่นะแล้วแล้วเฮอถ้าเฮอเดียวนี่เนาะแซมแล้วนะ เฮอน้อยๆแม่น้องจะดีแซมนะกะยังมีแล้วอยู่พ่อพี่น้องประมาณมัดนึง กะมาแซมเฮอใหญ่นี่ ก็ได้ครึ่งนึง ยังผู้อีทางเหนือผู้อีพี่น้องเอ้ย แต่ละเฮอกะเซแบบนี้แล้วพี่น้องกูเฮอนะ บางๆแบบนี้นะ พอเดี๋ยวเฮาก้อนบัดนี้กะอีแม่ จักสิเอ็ดกินนะเลิกเพราะน้องเฮาปานนี้นะ มันขัดอยู่เซี่ยวซะ จักแหละ <laughs> ทาอีแม่ไปเอากงแขวมาพี่น้องทงขี้แขวมาเพิ่นนะเพิ่นแขวมานะอีอีแม่เพิ่นนะ ลืมเกิบบัดนี้ ทาเพิ่นก่อน ทางน้องจะดีเพิ่นกะอยู่นำนาบ่าวทาพ่อพี่น้องอยู่เหินเพิ่นนะ เฮาไปนี่ว่าสิเอ็ดกินแนวเลิกกะ ถ้าติดตามได้รับชมรับเบิ่งน้ำเดียวพ่อพี่น้องมื้อนี้กะบ่ได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเนาะเพราะว่าแม่น้องจะดีน่ะแล้วหน้ากะ คือว่าละละพี่น้องเอ้ย ยัง ทันแล้วนะ หากาเขาเจ้ามาแซมหน้า หลายอยู่พ่อพี่น้อง เขาเจ้าน่ะแล้วอะแล้วหน้าแม่น้องจะดีเนี่ยแล้วกะยังบีแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอาพ่อพี่น้องตอนนี้กะแม่น้องจะดีกะอาบน้ำที่เรียบร้อยเนาะ จะเป็นวัดแม่น้องจะดีกับพ่อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเวกะนั่นแล้วนะพ่อพี่น้องเฮ็ดเวแต่ หึงนะนะ เฮ็ดเวกันยังมีแล้วหน้าก็ไม่ดุ้งไม่หลายแล้วพี่น้องเอ้ย กะดำกะ ประมาณอาทิตย์หนึงก็แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตด้วยพ่อนะแม่น้องจันดีเป็นวัดแห้งอะไรนะ ของ เอฟ ซี กะถามแม่น้องจะดีเนาะว่าบีสำบายบ่ <laughs> เจ้าว่าแม่น้องจะดีโพดเวะไปจักพ่อน้องเอ้ย แม่น้องจะดีกะเยอะตัวเยอะพี่อยู่พ่อน้อง เอาแม่น้องจะดีกะขึ้นไปหากินข้าวอยู่เฮิรนแม่ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพอเพิ่นเฮ็ดกินท่านะแม่น้องจะดีขึ้นมากะมืดเติบละอาบน้ำพี่เดินแล้วแล้วกะแม่เพิ่นว่ากินขึ้นกินข้าวเทิงเฮิรนเพิ่นนะ เป็นหวัดเด้ <laughs> เป็นหวัดแห้งพ่อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปกินข้าวอยู่เทิงเฮิรนเพิ่นละ กินข้าวเพื่อน้องจะดี
ข้าวแลง
กินข้าวแรง
เจ้ากบต้มหน่อไม้
กินข้าวแรงกับพุ่น ไตโคม ไฟบีมาสองมื้อแล้วเนาะจันดีเนาะ
เลย
กินเจียวกบต้มหน่อไม้ พอเพิ่นหาหน่อไม้นะหน่อไม้บ่มหน่อไม้บ่ง <laughs> เจียวกบหน่อย
ไม้ กระชาก
ชวนแล้วแม่ปะลุงนะมาเด้อปะลุงเด้อกินข้าวน้ำน้องจะดีเด้อ
ยามีอีก
ทำไมเขาขยะอยู่ไม่ได้ เห็นไปหัก ไปก็ก็ยัง
งามไหม
กล้องก็สิมืดๆแน่โม่ๆแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม่มีรถไฟ รถไฟอันเดียวพอจะหนีขึ้นไปแล้วก็แล้วนะ เอาตอนนี้กะแม่น้องจะดีกะลงมาแต่เฮิรนอีแม่เพิ่นแล้วนะ มาเฮิรนแม่น้องจะดีแล้วนะตอนนี้กะพ่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องจะดีกะกินข้าวกินน้ำยาเนาะกะสิขอโตพักผ่อนก่อนบัดนี้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กะบีมีพอหลายเนาะแม่น้องจะดีกะสิได้ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ กะขอบมกขอบใจหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมเนาะแม่น้องจะดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาเฮ้อแม่น้องจะดีแน่เพื่อมีรายได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละพ่อพี่น้องคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อง แม่น้องจะดีไหมเนาะคลิปนี้ก็ สบายดีบ๊ายบาย